รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้อาตมา จะมาขอบรรยาย ธรรมเกี่ยวกับเรื่องศีล ซึ่งเป็นหัวข้อแห่งธรรมของพระพุทธศาสนา อีก ข้อหนึ่งก็คือ ที่ เทวดาทั้งหลายได้ ทูลถามถึงพระพุทธเจ้า ถามว่า จริงสิ ตุเนตุนาลัง อะไรสิ ที่ คนอื่นขโมยไปไม่ได้เอาไปไม่ได้ พระพุทธเจ้าตอบว่า ปุญญังโจเรหิทุนหลัง ซึ่งแปลความว่าบุญอันโจรทั้งหลาย ลักไปไม่ได้ บุญเป็นชื่อของความสุข เป็น สิ่งที่ทำให้ติดตามเราไปไม่ว่าจะเป็นการ ให้ทาน การรักษาศีล การเจริญภาวนา นี้ก็ชื่อว่าเป็นการทำบุญ ซึ่งในหลัก บ่อเกิดแห่งการทำบุญนั้น อย่างโดยย่อก็มี3ประการอย่างที่ได้กล่าวมาแล้วว่า ทานามัย บุญสำเร็จด้วยการให้ทาน ศีลมัยบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล ภาวนามัยบุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา ฉะนั้นผู้ประพฤติปฏิบัติให้ทานก็ดี รักษาศีลก็ดีการเจริญภาวนาก็ดี ถือว่าเป็นการ สร้างบุญกุศลให้เกิดขึ้นกับตัวเรา อย่างมั่นคง โดยเฉพาะอย่างยิ่งบุญข้อ ต่อมาก็นอกจากการให้ทานที่ ญาติโยมทั้งหลาย ให้ทานอยู่ประจำก็คือ ข้อต่อมาอย่างที่ได้กล่าวมาแล้วคือเรื่องศีลแล้วก็ หัวข้อหนึ่งก็คือการเจริญภาวนา คนที่จะ บำเพ็ญภาวนา หรือเรียกว่าสมาธิ นั้น ต้องมีศีล ต้องมีศีลที่อบรมดีแล้วดังบาลีว่าศีลปริภาวิโตสมาธิมหาพโลโหติมหานิสังโสก็คือว่า เมื่อเราอบรมดีแล้วเนี่ย <coughs> อบรมศีลแล้ว ก็จะมีอานิสงส์มากมีผลมาก นะ ฉะนั้น เมื่ออบรม เมื่อ อบรมศีลดีแล้วก็จะมีสมาธิสมาธิคือการ มีจิตใจที่มั่นคง ที่จะไป ที่เรียนกรรมฐาน นะในหลักของกรรมฐาน มันมีสองประการคือสมถกรรมฐานหรือเรียกว่าสมถภาวนาก็ได้ และก็วิปัสสนากรรมฐานหรือวิปัสสนาภาวนา สมาธิ จึงเป็น พื้นฐาน ซึ่งต่อเนื่องมาจากศีลนั้นเป็นพื้นฐานของการเจริญ สมถกรรมฐาน พูดง่ายๆว่า สมถกรรมฐานก็คือตัวสมาธิ ส่วนปัญญา นั้นก็ หลังจากทำสมาธิ มีจิตใจมั่นคงแล้วก็จะทำให้เกิดปัญญา นะ ปัญญาความรอบรู้ในกองสังขารอะไรแล้วแต่ฉะนั้นศีลสมาธิปัญญานี่จะมีการ ทำต่อเนื่องกัน อยู่ตลอด ในพระพุทธทางพระพุทธศาสนา มี ผู้ที่ไปออกบวชหรือก่อนพุทธกาลก็มีในพุทธกาลก็มี ออกบวชประพฤติพจน์คือรักษาศีลตัวเองนะ แล้วทำสมาธิ บางท่านก็ สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้เพราะมี อภิญญาห้า แต่มีขาดข้อหนึ่ง ซึ่งไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมได้ ก็คือ ขาดข้อที่หกฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงมีหลัก ข้อหนึ่งข้อที่หกในอภิญญาหกคือหลัก ความสิ้นไปแห่งอาสวะ การหมดจดจากกิเลสความสิ้นไปแห่งอาสวะ จึงชื่อว่าเป็นพระอรหันต์เป็นผู้ห่างไกลจากกิเลส นะ อย่างที่พระองค์เมื่อครั้ง ออกผนวด ต้องไปศึกษาจากสำนักอาจารย์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องศีลเรื่องฌานก็ดีเรื่องรูปฌานเสรูปฌานเส ในพุทธกาลก็มีฤาษีพวกดาบสต่างๆ เขาก็ทำได้ที่พระองค์ก็ไปศึกษา แต่แล้วก็ไม่สามารถจะบรรลุธรรมได้ ต่อมาใครแนะนำให้อะไรก็ทำไป ในที่สุดก็ ไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมได้จึงต้องศึกษาค้นคว้าด้วยพระองค์เอง ในที่สุดก็ได้ ตรัสรู้เป็นพระนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณ จึงเรียกว่าสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งแปลว่าตรัสรู้เองโดยชอบนั่นเอง อันนี้ก็คือมาจากการ สมาธิ แล้วก็ ต่อยอดด้วย วิปัสสนาหรือว่าภาวนา นะ ก่อนที่จะตรัสรู้พระองค์ยังนั่งสมาธิแล้วก็ ใช้สัจจะอธิษฐานว่าถ้าเกิดไม่บรรลุธรรม นะถึงแม้เลือดเนื้อจะเหือดแห้งนะถ้าไม่บรรลุธรรมไม่บรรลุธรรม ก็จะไม่ลุกขึ้นจาก บัลลังก์เลือดสนางนี้ นี่เองนะฉะนั้น บุญ เมื่อเราทำแล้วเนี่ย ไม่มีใครขโมยไปได้ เอาไปได้เลยนะไม่เหมือนทรัพย์สินเงินทอง เราได้มาแล้วก็มีสิทธิคนอื่นจะมาหยิบยืมเอาไปใช้ได้ นะจึงขอฝากในหลักธรรมข้อใหญ่ๆจึงเรียกว่าบุญเป็นหัวข้อใหญ่ในบุญนั้นก็มีหลาย ประการที่จะย่อไว้ก็คือ การให้ทาน นะเรียกว่าทานมัย การรักษาศีลเรียกว่าศีลมัยบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล และก็ภาวนามัย บุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา สมัยก่อน เป็น โฆษก ตามงานวัดต่างๆเนี่ย เห็นผู้ใหญ่เขาพูดก็เคยพูดตามเหมือนกัน ตอนนั้นยังไม่ศึกษาโดยละเอียดนะฮะ แต่เมื่อศึกษาโดยละเอียดแล้วเราก็จะว่า มันมีเหตุมีปัจจัยหลายอย่าง นะผู้ที่จะได้บุญมากบุญน้อยเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวกับ เงินทองทรัพย์สินอะไรต่างๆแม้แต่ไม่มีเลยเราก็สามารถทำบุญได้ อย่างที่เนี่ยโดยการปฏิบัตินะบุญด้วยการปฏิบัติก็มีมากมาย ใน บุญกิริยาวัตถุ10 ประการก็มีนะ จึงภาวนาพอถึงภาวนามาก็ มีการ บุญเกิดจากการประพฤติตนอ่อนน้อม เกิดจากการฟังเกิดจากการคิดเกิดการกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลมีมากมายเรื่องบุญไอ้ส่วนหนึ่งนะ ฉะนั้น การว่าทำบุญมากได้มากก็บุญน้อยได้น้อยนั้น มันในแง่ความคิดก็ มันไม่เป็นอย่างนั้น เพราะว่าคนเรานั้น <coughs> ต้องมีเจตนาครับเพราะว่า ผู้ที่จะได้บุญมากต้องมีเหตุคือมีเจตนาอยู่3ประการ ก่อนให้ ต้องมีใจยินดี เรียกว่าปุพพเจตนา ขณะที่ให้ก็มีใจสดชื่นยินดี อันที่สามให้แล้ว ก็สดชื่นไม่เสียดาย ไม่คิดว่าทรัพย์สินที่เราให้ไปนะ จะไปอยู่กับใคร เขาจะใช้ไปยังไงยังไง หรือบางทีก็ไม่น่าให้เลยนึกเสียดาย มันก็ไม่เป็นบุญนะไม่เป็นบุญเป็นกุศล และอีกอย่างหนึ่ง ตัววัตถุที่ให้ สิ่งของที่ให้นั้น เขาเรียกว่าต้องเป็นของที่บริสุทธิ์ ในบาลีเขาว่าอัคคัสสมิง ทานังสตัง การให้ทานอันเลิศก็ดีการให้บุญอันเลิศก็ดี สิ่งเหล่านี้ ต้องเป็นการให้ชาวบ้านเขาพูดกันนะ ถ้าเป็นวัตถุสิ่งของนั้น เวลาให้ข้าวก็ต้อง หุงข้าวเสร็จแล้วก็ตัก ข้าวปากหม้อไว้ก่อนถวายพระ กับข้าวกับปลาตักไว้ก่อนถวายพระ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งในพื้นฐานของคนรุ่นเรา นะ สรุปความว่าการที่จะได้บุญมากบุญน้อยมันอยู่ที่ วัตถุสัมปทาด้วย เขาเรียกว่าเจตนาสัมปทา แล้วก็ อติเรกุณสัมปทา มีสัมปทาสี่ปัจจยสัมปทา มี สี่ประการนะอยู่ในประกอบในสิ่งนี้ด้วยส่วนใหญ่ก็คิดอย่างนั้นว่า ทำบุญ มากมาย สละทรัพย์บริจาคให้แก่วัดมากมาย แต่ต้องมาตาย บุญไม่ช่วยเลยนะ บุญไม่ช่วยเลยนะ อันนี้ มันก็อยู่ คนละส่วนนะ มันจะช่วยได้ก็ไม่มากมายแล้วอยู่คนละส่วน นะ บางคนถ้ามองไม่เห็นก็นึก ลงไปลึกๆในอดีตชาติ ว่า ชาติที่แล้วเขาคงจะ <laughs> ทำเราไว้หรือเราไปทำเขาไว้ ชาตินี้เขาก็ ย้อนเอามากลับเอามาคืนอย่างนี้ ในอดีตต่างๆที่เล่ากันในชาดกต่างๆก็มักจะพูดอย่างนั้น ทำไมถึงไม่สวยทำ มันมี ปัจจัยหลายอย่างทำที่ทำให้ เกิดเห็นผลในปัจจุบันที่พระเจ้าตรัส แต่ชาวมคธ ชาวเมืองสกะมาที่ถามว่า นะก็มีเรื่องทิฏฐธรรมิกถประโยชน์ อยากจะรวยอยากจะมีเงินทองก็ต้องประพฤติตามหลักเขาเรียกว่าหัวใจเศรษฐีนะ มี อุทานสมถะต้องขยัน มันเพียรต้องขยันทำมาหากิน อารักขสัมปทา ได้มาแล้วขยันหาเงินมาแล้วต้องรู้จักใช้จ่าย รู้จักรักษาเก็บออมไว้ ไม่ใช่ได้ไปใช้ไปใช้หมดเลยบางทีก็ ใช้จน ชักหน้าไม่ถึงหลังเลยนะ ประการที่สามก็คือรู้จักใช้จ่ายอย่างที่ว่า สมานัตตะ กัลยาณมิตรตาข้อที่สามรู้จักคบเพื่อนด้วยรู้จัก เพื่อนที่ดีเพื่อนพาไปในทางที่ดีก็มันก็ดีเรียกว่า เพื่อนดีก็คือมิตรแท้นั่นนะเพื่อนแท้ สุข ประการที่สามก็คืออย่างรู้จักการใช้จ่ายนี่หลักนะ ก็คือขยันประหยัด นะรู้จัก คบเพื่อนดีและก็รู้จักการใช้จ่าย อีกอันหนึ่งที่ท่านกล่าวไว้คือในสัมปรายิกถประโยชน์ก็คือ มี ประโยชน์ที่จะได้ในภายภาคหน้าก็มีศรัทธา ศีลจาคะปัญญา อันนี้ก็เป็นหนึ่งนะ ฉะนั้นบุญ บางครั้งมันก็ตอบสนอง ในชาตินี้ ท่านก็บอกว่าอย่าไปคิดถึงอนาคตชาติหน้าหรืออนาคตยังมาไม่ถึง แต่เราก็ทำดีไว้ทำปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุด ในบทอตีตังนันวคมยะก็บอก ไม่ควรคำนึงถึง สิ่งที่ยังมาไม่ถึง หรือสิ่งที่ผ่านมาแล้ว ให้คำนึงถึงปัจจุบันนี้ ดีที่สุดนะ ว่าเราจะควรจะทำอะไรให้ดีให้เกิดประโยชน์ ในการประพฤติในการกระทำ แล้วก็ไม่ต้องไป น้อยอกน้อยใจในโชควาสนาอะไรต่างๆเราทำดีแล้วก็คือได้ดีที่เขาเรียกว่า ทำดีได้ดีทำก็ได้เชื่อนะในหลักความเชื่อมันมีเชื่ออยู่สี่ประการใช่ไหม กรรมศรัทธาก็เชื่อกรรม นะเชื่อกรรมทำประการที่สองก็เชื่อผล ของกรรมที่เรากระทำไว้ ประการที่สามเชื่อว่า มีกรรมเป็นของของตนทำดีได้ดีทำชั่วได้เสื่อม และก็ ประการที่สี่เชื่อการตรัสรู้ของพระตถาคต หลักความเชื่อของ ในทางพุทธศาสนานั้นนี่ถือว่าเป็นความเชื่อที่ถูกต้อง ปัจจุบันนี้ก็มีความเชื่อแปลกๆมากมายเห็นอะไรแปลกๆผมมาก็เชื่อ รวมไปถึงเรื่อง หวยเรื่องอะไรด้วย เอาแป้งไปทาอะไรไปทาเพื่อจะหวังรวยมีความเชื่ออย่างนั้นมากมาย เขาบอกว่าศรัทธาถ้ามาคู่กับปัญญาสมดุลกันก็เป็นความเชื่อที่ถูกต้อง ถ้าศรัทธา ถ้าปัญญาน้อยก็จะเป็นคนหลงงมงายใช่ไหมจะงมงาย แต่ถ้าหากว่า ปัญญามากศรัทธาน้อยเนี่ย ศรัทธาน้อยเนี่ย ก็จะเป็นคนมักอวดเป็นคนฉลาดไม่เชื่อฟังใคร แต่ถ้ามีศรัทธามากกว่าปัญญา พวกนี้จะเป็นงมงาย เป็นคนหลงงมงาย นะ เชื่อได้เชื่อแต่ทุกอย่าง ไม่มีเหตุผลขอให้ ใครพูดอะไรเชื่อหมดนะ อันในหลักนะ ก็ ขอ กล่าวยุติไว้เพียงเท่านี้นะ ขอ โอกาส ให้พรญาติโยมทั้งหลายที่ ได้รับฟังการบรรยายทางนี้ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และอำนาจแห่งบุญกุศล ทั้งหลายที่ญาติโยมทั้งหลายได้กระทำมา จงมารวมกันเป็นตบะเดชะพลวปัจจัย ให้ญาติโยมทั้งหลายเจริญด้วย จตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุ วรรณะสุขะพละ อีกทั้งปฏิภาณคุณสารสมบัติจงทุกประการเถิด
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ขอเสนอคำว่า อัตเถชะเตจะปัณฑิตัง เมื่อเกิดเรื่องราวลึกซึ้ง ย่อมต้องการบัณฑิต